สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป Post-Review นะครับ Galaxy S ยี่สิบสาม FE กันนะ เคสที่ผมได้ทำคลิปแกะกล่องไปนะครับ ก็ยังเป็นเคส Recycle ตัวนี้เหมือนเดิมนะ คือตัวนี้เนี่ยผมว่ามันมีความความดีความงามในเรื่องของการจับแล้วถึงแม้จะเป็นยางนะ แต่มันก็ไม่ได้แบบลื่นอ่ะ มันไม่ได้เหมือนซิลิโคนปกติทั่วๆไปนะครับ อมความมันไหม อมความมัน ถ้าคุณเป็นมือแบบเป็นผู้ชายมือมันหนักๆอ่ะ มันอมความมันแน่ๆ มันจะรู้สึกว่าอมความมัน แต่ว่ามันก็ยังสากๆอยู่นะ ผมก็ใช้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ได้เอาไปล้างนะครับ ก็ล้างวิธีที่ล้างปกติก็คือใช้ซันไลต์นะ แล้วก็สกอตไบรท์ขัดเลยนะครับ ก็โอเคขึ้นนะ รู้สึกว่าคราบความมันก็ออกไป แต่ว่าระยะยาวผมคิดว่าน่าจะดำนะ น่าจะดำนะครับ ก็เคสตัวนี้เผื่อใครสนใจสามารถที่จะไปสั่งซื้อได้นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่ตัวมือถือกันนะครับ เอส ยี่สิบสาม FE ตัวนี้เนี่ย เป็นมือถือที่เขาออกมาค่อยท้ายปีนะครับ โดย เอฟ อี จะเหมือนกับ เอส อี ใน iPhone นะ คอนเซปต์เดียวกันคือเป็นรุ่นที่ราคาประหยัดนะครับ แต่ก็ยังได้ความเป็นเรือธงอยู่นะ แล้วความเป็นเรือธงมันมันจะเหลือสักแค่ไหนเนาะ อันนี้ทุกคนคงคงอยากรู้ละ อย่างแรกนะครับ ดีไซน์นะ ดีไซน์ปีนี้ไม่ว่าจะถูกหรือแพงนะครับ ไม่ว่าจะถูกหรือแพงนะ คุณก็ได้ดีไซน์เดียวกัน ไม่ว่า Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอส เอ ศูนย์ ห้า ยัน Galaxy เอส ยี่สิบสาม Plus เลยนะ ดีไซน์เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทะเลาะกันนะ ยังไงคุณก็ถือไปไหนก็คงหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ อ่ะ แต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันหลักๆเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของขอบกล้องตัวนี้ ถ้าเทียบกับ เอส ยี่สิบสาม เฉยๆ หรือ เอส ยี่สิบสาม Plus นะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม Plus อะ ดีไซน์มันจะแก่ ผมเรียงตรงว่ามันแก่ เพราะว่ามันใช้โครเมียมหุ้มขอบที่เป็นโลหะหมดเลยเนาะ คือถือไปไหนมันดูมีอายุอะ อะไรตรงๆ แต่ว่าพอเป็นสีแบบนี้เนี่ยครับ ก็ผมว่ามันดู drop ลง เหตุผลที่ผมซื้อสีนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความ fresh ขึ้น มันถือแล้วไม่แก่ มันดูไม่มีอายุเกินไป มันก็ดูไม่ได้แพงเวอร์วัง แต่ดีไซน์มันยังดีอยู่ไง นึกออกปะ ดีไซน์มันโอเค แล้วเขาใช้ขอบสีเงินมาตัดให้มันดู modern ให้มันดู drop ไวลง อืม อันนี้ผมว่าคอนเซปต์ดีมากเลยนะ เพราะว่าการที่การทำให้มันโครงสร้างเดียวกันแต่ดีไซน์ต่างกัน ผมว่าเออ อันนี้เก๋ดีเหมือนกัน เพราะไม่เคยคิดว่าถ้าเป็นขอบสีอลูมิเนียมแบบธรรมชาติ natural aluminum มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ดีไซน์ข้างๆก็จะเหมือนกับดีไซน์ของ เอส ยี่สิบสาม เลย ปุ่มก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ตำแหน่งก็อยู่ในตำแหน่งที่พอดีนิ้วโป้งนะ แล้วก็พอดีตรงปุ่ม volume นะครับ ค่อนข้างจะโอเค กล้องก็จะเป็นสามตัวเหมือนกัน แต่จะไม่มีรูไมโครโฟนแบบตัวใต้กล้องตัวบนนะ ไม่มีแล้วนะ ก็จะเป็นแบบปิดทึบไปเลยนะครับ การนูนของกล้องตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นนูนการนูนเหมือน Galaxy เอ สามสี่ เหมือน Galaxy เอ ห้าสี่ และก็เหมือน Galaxy เอส ยี่สิบสาม นะครับ แต่ว่า วัสดุเนาะของ A ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะเป็นขอบตรงนี้เขาจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ body เขาจะเป็นพลาสติก แต่ว่าเจ้า Galaxy S มันเป็นโลหะเนาะ อันนี้อลูมิเนียมนะ และส่วน ตัว S ที่เป็น S ปกติเนี่ยเขาจะเป็น โลหะชุบโครเมียมตามสีที่ คุณได้เลือกไปนะครับ ประมาณนี้ เรื่องของหน้าจอนะ ผมว่าหน้าจอเนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นเหตุผลหนึ่งที่หลายๆคนมา Galaxy S ยี่สิบสาม FE กันเลยนะครับ เพราะว่าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะ มันเป็นจอที่มีขนาดกำลังดี ผมมองว่าเป็นขนาดจอที่ หลายๆคนชื่นชอบ ส่วนตัวผมเองอะชื่นชอบ หกจุดสี่ มากกว่าจอ หกจุดหนึ่ง ของ S ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง หรือว่า หกจุดสอง S ยี่สิบเอ็ด หรือ Xiaomi สิบสอง ด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามันเป็นขนาดที่เวลาอ่านเอกสารน่ะ มัน ไม่ต้องซูม ไม่ต้องถ่างนิ้วมากเกินไป แล้วก็มองแป๊บเดียวมันก็โอเคแล้ว ถ้าเกิดมองเร็วๆนะ ถ้าเกิดมองแบบ นานๆหรือว่าต้องการถ่าง detail ก็ถ่างนิ้วไปได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าด้วยความที่แว็บเดียวเนี่ยเราอ่านแล้ว เห็นแล้วแบบไม่ต้องมาซูมอ่ะ มันก็จะโอเคกว่าใช่ไหม เวลาอ่านในโซเชียล อ่านในฟีด หรือว่าอ่านเอกสารพวกนี้เนาะ มันจะ เรียกว่ายังไงเดีย quick response ของสายตาเราอ่ะ มันก็จะให้ความรู้สึกประทับใจได้มากกว่านะครับ แต่ ความจอใหญ่เนี่ยก็จะมากับน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสเปคคร่าวๆก่อนนะ โดยผมใช้ จี เอส เอ็ม Arena นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ผมอ้างอิงประจำนะ ซึ่งเว็บไซต์พวกทำสเปคเขาอาจจะมี error อะไรบ้างนะครับ ก็ ให้ไว้อ้างอิงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะ ซึ่งเกิดสมมุติว่าคุณเข้าลิงก์นี้ผ่านเว็บไซต์ อ่าเบราว์เซอร์คอมพิวเตอร์ครับ มันจะ compare ได้ถึง สาม รุ่นนะ แต่ว่าในมือถือได้แค่ สอง รุ่นนะครับ ที่เป็นแบบ mobile size นะ เราสามารถจะเปลี่ยนเป็น desktop size ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมกลัวมันจะเล็กเกินไปนะ อ่ะ ดูเร็วๆนะครับ ผมเทียบ เอส ยี่สิบเอ็ด FE ไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันคือ FE เหมือนกัน คือรุ่นประหยัดจากรุ่นปกติเหมือนกัน โดยเขามาจากรุ่นไหน เอส เอ็ด FE ก็มาจาก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม FE ก็มาจาก ยี่สิบสาม นะครับ การเปิดตัวนะของ เอส ยี่สิบสาม FE คือเปิดตัวช่วง October นะครับ October คือตุลาที่ผ่านมาเนาะ ของ Thailand เราก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วคือรุ่นนี้นะครับ ก็มีสีพิเศษทั้งหมด สอง สีคือ Indigo กับสี Tangerine ตรงนี้ ส่วนของ ต่างประเทศผมไม่แน่ใจนะ สีปกติก็จะมีสีสีคือสีครีม สีดำ สี มิ้นท์ แล้วก็สีม่วงนะครับ น้ำหนักเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมแอบประหลาดใจในครั้งแรกว่ามันหนักอะไรอ่ะ คือน้ำหนักของ เอส ยี่สิบสาม FE อ่ะโดดมาที่ สองร้อยเก้า กรัม ซึ่งมันหนักกว่า เอส ยี่สิบสาม Plus ที่จอ หกจุดหก นะ นั่นหมายความว่าจอ หกจุดสี่ เครื่องนี้ น้ำหนักมากกว่าจอ หกจุดหก ที่สเปคสูงกว่า เออ อันนี้มันแปลกเนาะ ผมงงว่าหนักอะไรนะครับ แล้วก็ ซิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับกันน้ำทุกอย่างก็เป็นมาตรฐานของ Galaxy S คือ ไอ พี หกสิบแปด คือสูงสุดกันน้ำกันฝุ่นนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร สามสิบ นาที ภายใต้แรงดันปกตินะ จอก็สเปคไม่ต่างกันนะครับของ เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี สอง เอฟ อี คร่าวๆนะ ของ เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี ตรงนี้เขาลง แปด เจน หนึ่ง แต่ว่าของบ้านเราจะเป็น Exynos สองพันสองร้อย นะครับ ส่วนของเจ้า เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ของบ้านเราจะเป็น Exynos สองพันหนึ่งร้อย คือจะเห็นว่า Exynos บ้านเราเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย กับ สองพันสองร้อย จะต่างแค่เลข หนึ่งร้อย นะครับ ก็มีการพัฒนาบางส่วน คือเจ้า ซี พี ยู สองพันสองร้อย อ่ะ มันออกมาปีที่แล้ว ก็ตามตามเลขปีเลยนะครับ คือ ยี่สิบสอง นะ อันนี้ออกมาปี ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าเขาไม่ขาย เอส ยี่สิบสอง เอฟ อี ไง เขาก็เลยเอา ซี พี ยู เดิมมาใส่ในตัวนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่ต่างกัน อ่ะ เรื่องกล้องต่างนิดนึง เรื่องกล้องเนี่ย กล้องหลักของ เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี เขาจะเป็นกล้อง อยู่ที่ สิบสอง ล้านเนาะ สิบสอง ล้านตัว Y ตัวนี้ แต่ว่าตัวหลักอันนี้จะเป็น ห้าสิบ ล้าน ก็มันถูกอัปเกรดตั้งแต่ เอส ยี่สิบสอง Series แล้วครับ ยี่สิบสาม Series ก็ถูก ห้าสิบ ล้านเช่นกัน ก็เลยเป็นกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะครับ ตัวเลขมันอาจจะไม่ต่างกันเยอะนะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยผมว่าดีขึ้นกว่าเดิม พอสมควรในเรื่องของกล้องหลักนะครับ ส่วนกล้อง telephoto นะ ดูตัวเลขเผินๆอาจจะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าคุณภาพดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ Ultra Wide ดีขึ้นไหม ผมว่าก็ ก็ดีขึ้น ผมว่าโดยรวมกล้องนะของ เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี เนี่ย มันใช้งานได้จริงมากขึ้น ก็ตัวอย่างภาพผมลงเป็นคลิปแยกไว้ให้แล้ว เดี๋ยวผมเปิดดูในจอให้อีกรอบนึงในในคลิปนี้นะครับ เร็วๆนะ ประมาณนี้นะ โดยรวม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราพามาดูกันเรื่องของแบตเตอรี่ดีกว่านะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ผมเปิดเลยอย่างเอ่ย เหมือนจะเปิดแล้วนะ อันนี้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ใช้งานได้ยาวนานไหมนะของ Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นะครับ ผมขอลองก่อนครับ มือถือจะเป็นรอย เดี๋ยวกดให้ดูกันนะครับ คุณจะเห็นกราฟตรงนี้เนาะ แล้วก็ตัวเลขตรงนี้ ซึ่งอันนี้เป็น One ยู ไอ หก แล้วนะครับ ถ้าจะบอกว่าแบตเตอรี่มันตกเพราะ One ยู ไอ หก ผมว่าไม่น่าใช่ เพราะว่าปกติอะเวลาเราอัปเดตซอฟต์แวร์หรือว่าเรารีเซ็ตเครื่องเนี่ยจะมีระยะเวลามา สาม วันเนาะที่มันจะใช้ เอ ไอ ในการเรียนรู้พฤติกรรมเรานะครับ ซึ่งผมแกะกล่องวันแรก ผมก็ทำการอัปเดตทุกอย่างก่อนเลย ทั้งซอฟต์แวร์ทั้งแอปพลิเคชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งเป็น One ยู ไอ หก แต่วันแรกที่แกะกล่องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อัพกลางคันนะ อืม อันนี้ผมมองว่า ก็ไม่น่าใช่ประเด็นนี้นะครับ แต่ผมก็แอบประหลาดใจเรื่องของการกินแบตเตอรี่นะ ตัวนี้โชว์ สิบแปด ชั่วโมงนะ แต่ว่าผมชาร์จเนี่ยเต็มจนประมาณตีสองนิดๆนะครับ ตีตีสองนะ ผม จำเวลาแน่นอนไม่ได้อยู่ประมาณตีสองสิบตีสองยี่สิบเลยประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ ผมก็เล่นเกมนิดนึง อ่า เปิด YouTube ฟังเป็นสารคดีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็นอน เสร็จแล้วตอนประมาณ สิบโมงนะครับ ผมก็ได้มีการกระจายเน็ตถึงประมาณเที่ยง สังเกตว่า สิบ มาเที่ยงเนี่ย กราฟผงกหัวลงหนักมากเลยนะ ผมขออนุญาตใช้ปากกานะ มันจะมองลำบาก ตรงนี้นะครับ มันจะผงกหัวลงเยอะมากเลย เกิดอะไรขึ้น ผมผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมันถึงผงกหัวลงขนาดนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมเกมหนักอย่าง Asphalt ไนน์ อย่างเงี้ย เราได้เล่นตอนเมื่อวานซืน เมื่อวานไม่ได้เล่นเมื่อวานแค่ Angry Bird Angry Bird มันไม่ควรจะรันอ่าเรื่องของ running background มากขนาดนั้น ซึ่ง เอ สยี่สิบสี่ หรือว่า เอ ส ยี่สิบสาม ผมก็มีปัญหานะ เออ อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกัน แล้วก็พอเราเลยช่วงเที่ยงมาเนี่ยนะครับ มาถึงบ่ายสองแบตเตอรี่ตอนเที่ยงผมจำได้ว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จำได้แม่นเลย แล้วก็ประมาณเที่ยงครึ่งผมก็ปิด hotspot นะครับ ก็เท่ากับเปิด hotspot ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งเนาะ แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆนะครับ ปล่อยไว้เฉยๆ ก็มีการแชทอะไรบ้าง ถ่ายรูปนิดหน่อยนะครับ ถ่ายรูปไม่กี่รูปเอง แบตเตอรี่มาแตะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วง สี่โมงเย็น ตีสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่โมงเย็นคือ สิบหกนาฬิกาอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวเลขตรงไหม ไม่ตรงเนาะ คืออันนี้ สิบแปด เพราะว่ามันมองว่า full charge ใช่ไหม แต่ของเราจะมองว่า ร้อยถึงสิบห้า เนาะ ก็อยู่ที่ สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งถามว่าผ่านไหม ส่วนตัวผมมันไม่ผ่าน ในเรื่องของแบตเตอรี่ตรงนี้นะ ไม่ผ่าน คราวนี้ผมก็เลยเอามาชาร์จ เพราะว่าตอนเย็นผมกลับบ้านมาก็ล้างรถเรียบร้อยนะครับ ก็ออกไปล้างรถแล้วก็ชาร์จเนี่ยจากตอนประมาณสักเหลือมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ขึ้นไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ หกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนั้นนะ แล้วตอนนี้คือ สามทุ่มนะครับ สามทุ่มยี่สิบเก้า แบตเตอรี่ลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่เราไม่ทำอะไรกับมือถือเลยนะ ผมก็ถ่ายถ่ายรูปรถหลังจากล้างเสร็จ <laughs> ผมจะถ่ายรูปเก็บไว้ว่าเออ วันนี้ล้างสะอาดแล้วอะไรประมาณนี้ แค่นั้นเอง แล้วก็แค่นี้เลย ไม่ทำอะไรเลย แชทบ้างอะไรบ้างนะ แบตเตอรี่ลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สอง ชั่วโมง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เอส ยี่สิบสาม FE นะ แล้วเรื่องแบตเตอรี่อ่ะ มันจะกวนใจมากๆเลย ส่วนตัวผมไม่ค่อยโอเคกับแบตเตอรี่ที่มันลงแบบแบบนี้อ่ะ คือสมมุติว่าคุณออกจากบ้าน หกโมงเช้า แล้วคุณดึงสายชาร์จ หกโมงเช้าเนาะ ผมว่า สองทุ่มมันน่าจะไม่รอดอะ เพราะว่ามัน สิบสอง ชั่วโมงใช่ป่ะ หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น แล้วก็ระหว่างวันถ้าวันทำงานปกติเนี่ย จะมีการฟังเพลง YouTube บน บี ที เอส บ้างอะไรบ้างใช่ไหม หรือว่าถ้าคุณขับรถคุณก็มีแชร์เพลง คุณก็มีการถ่ายรูปบ้าง คุยกับเพื่อน คุยงานอ่านอีเมลอะไรบ้างนะครับ มันก็ปกติอ่ะ ผมมองว่า เฮ้ย อันนี้ผมใช้งานน้อยมากเลยนะ โทษทีครับ ผมใช้งานน้อยมากเลยนะ แบตเตอรี่เป็นอย่างนี้ อืม นะ อันนี้วันเสาร์ด้วยนะ วันเสาร์ด้วยนะครับ ก็ถามว่าเรื่องประเด็นของการเปิด hotspot เนี่ย มันใช่ประเด็นไหม คือประเด็นของการเปิด hotspot แล้วมีความร้อนเนี่ย มัน ผมมองว่าเป็นประเด็นเก่านะ เพราะว่า Galaxy เอส ยี่สิบสาม เฉยๆอะครับ ที่ผมเคยใช้งานเนี่ย มันไม่มีปัญหานี้ ที่เป็น แปด Gen สอง นะ ชนะ แปด Gen สอง แต่ แปด Gen หนึ่ง อะครับ ของ เอส ยี่สิบสอง เฉยๆ หรือว่ามี สิบสอง มีประเด็นเรื่องความร้อนนะ แต่ถามว่ามันไหลขนาดนี้ไหม ผมมองว่า มันไม่ขนาดนี้อ่ะ มันไม่ถึงกับดุเดือดขนาดนี้นะครับ คือเราก็พยายามระวังแล้วแหละ เราก็พยายามเคลียร์แอปออกหมดแล้วแหละเนาะ ตอนมีสิบสองเนี่ยผมก็จะได้ว่าอุ่นๆ แต่มันก็ไม่ลงขนาดนี้ไง มันแค่อุ่น แต่อันเนี้ยคือไม่อุ่นมากแต่ว่าลงนะครับ อ่ะ ต่อมานอกจากเรื่องแบตเตอรี่แล้วเรื่องความร้อนนะ ความร้อนเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมขออนุญาตปิดนะ ปิดจอ ความร้อนเนี่ยของรุ่นนี้เขาโฆษณาไว้ว่ามันจะมีเรื่อง vapor chamber นะครับ ที่เป็นหลอดระบายความร้อนจากตรงนี้มาตรงนี้ ซึ่งมันจะใหญ่กว่า เอส ยี่สิบสาม plus หนึ่งจุดห้า เท่า ถามว่ามันดีงามไหม บอกว่าดีงามมาก นี่คือจุดขายของ เอส ยี่สิบสาม FE นะครับ ที่ที่มันระบายความร้อนได้ดีจริงๆ ปกติอะถ้ามือถือร้อนคือร้อนตรงนี้นะครับ หรือว่าร้อนตรงหน้าจอด้านหน้า คือจับตรงนี้ไม่ได้เลยท่อนบนนี้นะ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ใช่ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณเห็นตัวเลข ห้าสิบ บนหน้าจอ ซี พี ยู Z หรือว่าแอปพลิเคชันในการวัด ซี พี ยู ซี พี ยู temperature เนาะ ห้าสิบ มันจับไม่ได้ ห้าสิบ ตรงนี้คือจีเลยนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ นี่ไม่ต้องพูดถึงคือร้อนยันตรงนี้เลย แต่ว่า ห้าสิบ ของเครื่องนี้ตรงนี้ไม่ร้อนครับ อุ่นๆ อุ่นๆ เหมือนคนเป็นไข้อะประมาณสัก สี่สิบ องศาประมาณนี้ แล้วก็จับขอบปุ๊บ มันจะถ่ายความร้อนลงมาทั้งขอบตรงนี้ ซึ่งเจ๋งมากเลยนะ ผมมองว่า เฮ้ย ทั้งขอบนี้อุณหภูมิเท่ากันหมดเลย ซึ่งปกติอะไม่นะ เอส ยี่สิบสาม เฉยๆอะผมก็มองว่าตรงนี้จะร้อนกว่าข้างล่างนี้นะ ตูดตรงนี้จะไม่ร้อนเลย ก้น ก้นมือถือตรงนี้จะไม่ร้อนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เออ ซัมซุงทำได้ดีนะ แต่ว่าเรื่องของเรื่องของการกินแบตเตอรี่อะผมไม่ค่อยโอเคนะครับ ต่อมาเรื่องของการจับถือนะครับ ผมมองว่าโอเค นอกจากเรื่องการอ่านที่มันดีแล้วนะครับ เรื่องการจับถือมันโอเคพอดีมือ แต่น้ำหนัก สองร้อยเก้า กรัม ทำไมมันถึงหนักขนาดนี้ แล้วหนักเนี่ย แล้วมันมีผลต่อการใช้งานไหมผมตอบอย่างนี้นะ เซนส์ของผมเนี่ย สองร้อย กรัมคือ แม็กซิมัม นะครับ ถ้ามากกว่า สองร้อย ผมถือว่าหนักนะครับ ซึ่งถามว่า เอส ยี่สิบสาม plus หนักไหม ผมว่าก็ ก็ ก็ปริ่มแล้ว เพราะมัน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม ตัวเลขรู้สึกจะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่านะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันข้าม สองร้อย ผมถือว่าหนัก เอส ยี่สิบเอ็ด FE ผมว่าก็รับได้อยู่ เพราะว่ามัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่ากรัม อืม ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น สองร้อยเก้า กรัมเนี่ยผมว่ามันเกินเกณฑ์ไป แล้วก็ทุกๆคนพอซื้อมาคุณก็จะติดฟิล์ม คุณก็จะใส่เคสนะครับ ซึ่งเคสอย่างน้อยก็มี ยี่สิบ กรัม ผมตีซะว่าเคสบวกฟิล์มเนี่ยนะครับ กระจกเนี่ยนะ มี สามสิบ กรัม เท่ากับว่าน้ำหนักเครื่องนี้รวมๆคือ สองสามเก้า หรือ สองสี่ศูนย์ พอๆกับ เอส ยี่สิบสาม Ultra โดยที่คุณไม่ได้ใส่เคส หนักไหม ผมว่าหนักเกินไปนะ ในเรื่องน้ำหนักตัวนี้ ผมอยากให้ปีหน้าคุณพัฒนาอะไรที่มันตอบโจทย์มากกว่านี้ไหม เพราะว่า หนึ่งคือจอเล็ก รุ่นประหยัด แต่ว่าน้ำหนักมากกว่าตัว Plus ที่น้ำหนัก เอ้ย ที่ ที่จอ หกจุดหก ซะอีก เออ อันนี้คือเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันนะ ก็อันนี้คือประเด็นหลักๆของ ของรุ่นนี้นะครับ ต่อมาเรื่องกล้อง สาม ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเปิดให้ดูเป็นภาพตัวอย่างแล้วกันนะ เรื่องของกล้องเนี่ยก็มองว่าใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้เลย ในเรื่องของการโฟกัสวัตถุนะครับอ่ะผมให้ดูเป็นภาพชุดนี้แล้วกัน อันนี้เป็นเลนส์ที่เป็นระยะ เลนเลนล่างสุดนะครับ ก็เป็นระยะซูมนะ สอง เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ตัวนี้ สาม เอ็กซ์ นะครับ คือ สาม เอ็กซ์ เนี่ยทำได้ดีเลย แต่ถามว่ามันดีในระยะไหนตอบเลยว่าระยะใกล้ ถ้าเกิดแอบมีไกลๆหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องหวังว่าจะเท่า เอส ยี่สิบสาม Ultra หรือว่า เอส ยี่สิบสาม ปกติหรือ ยี่สิบสาม Plus นะ พวกนั้นทำได้ดีกว่า ยี่สิบสาม ปกติเนี่ยผมมองว่าต่อให้ถ่างนิ้วซูมก็ยังโอเค แต่ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวพอเห็นภาพอื่นเดี๋ยวคุณจะบอกมันไม่น่าไปต่อวะ มันก็น่าจะได้แค่นี้นะครับ อันนี้คือระยะ Ultra Wide นะครับ ก็เช่น Ultra Wide เนี่ย โอ้ ตรงนี้ขาวจั๊ว detail หายหมดเลยเห็นไหม แต่ว่าก็ยังพอเก็บตรงกลางได้อยู่นะ ลายไม้ยังได้อยู่นะครับ อันนี้ระยะปกติ อ่า ใช้ได้ไหม ผมว่าใช้ได้นะ ก็ยังพอใช้งานได้ระยะปกตินี่แอบดีสุดเลยนะในเรื่องของ detail ต่างๆ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะมีการเนียนอะไร ขอบต้นไม้ตรงนี้คมไหม คมนะ เห็นไหม ยังพอใช้ได้ถามว่าคมคมแบบขาดเลยไหม มันไม่ขาด กล้องของ เอฟ อี ได้แค่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องกล้องที่แบบ เฮ้ย ขอบต้นไม้ตัดขาดเป๊ะเลยเนี่ย คงต้องไป เอส ยี่สิบสาม ปกติ นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ต่อมาภาพภาพชุดต่อมานะ ผมขอเป็นภาพชุดนี้ละกัน เดี๋ยว ให้ดูก่อน สักครู่นะครับ เออผมเอาภาพไว้ไหนไว้ไหนละ อ่ะ เอานี้เป็น ใบไม้แล้วกัน อันนี้เป็น outdoor นะครับ outdoor เหมือนกัน จะเห็นว่า ระยะ ปกติเนาะ อันนี้คือ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ปกติเลย มันไม่ขาด ถึงแม้ว่าเจ้าสีอ่ะมันจะดึงได้โดดเด่น คือด้วยความที่มันดึงสีได้ไง มันมี เอช ดี อาร์ มันมี เอ ไอ ในการจับ มันก็โอเคอยู่ แต่ถามว่าภาพนี้รู้สึกว่าแฟลตไหม รู้สึกว่าแบนไหม รู้สึกว่าแบน ซึ่ง เอส ยี่สิบสาม ปกติผมว่าทำได้ดีกว่านี้นะ แล้วก็อันนี้คือดอกไม้ แล้วก็ ใบไม้นะครับ ซึ่งภาพนี้เนี่ย จุดเด่นของภาพนี้ที่มันช่วยทำให้ภาพมันดูดีก็คือ ในเรื่องของโทนสี ในเรื่องของระยะใกล้ไกลที่มีมากกว่าภาพเมื่อกี้ อันนี้คือระยะจากตรงนี้ยืนไปกำแพงสังกะสีเนี่ย มีประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ เมตรได้เนาะ มันก็จะช่วยได้อยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้คือระยะใกล้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความหลากสีแค่ไหน จะเห็นก๊อกน้ำเห็นอะไรพวกนี้นะ ก็ยังรู้สึกว่ามันแบน นะ มันแบนไปเลย มันแบบ ไม่มีมิติเลยเนี่ย เห็นไหม อันนี้ยังแอบได้อยู่ แต่ก็ไม่คมละ ภาพนี้มันดู เฉยๆอ่ะ ผมว่ามันดูแห้งไปนิดนึงนะครับ ส่วนถ้าเป็น indoor นะ indoor ก็ที่ประจำของเรา สักครู่นะครับ อ่ะ ตรงนี้อ่ะ Indoor เป็นยังไงบ้าง โอเคเลย ผมว่า Indoor โอเคเลย ระยะเลนส์หลักนะครับ โอเคเลย Ultra Wide โอเคเลย เห็นไหม Chandelier Chandelier เนาะ โอเคไหมอ่ะ อ่า ได้อยู่นะ คือ Ultra Wide เนี่ยเป็นระยะที่เผื่อ คือเหมือนกับว่าเราเราถ่ายไม่ได้แล้วอ่ะ เราใช้เลนส์นี้ถ่าย Ultra Wide มันจะไม่ชัดเป๊ะอยู่ละนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันผิดสัดส่วนอะไรหลายอย่างบ้างเล็กน้อยนะครับ คือถ้าเกิดตัวราคาถูกๆเนี่ย เอ สองสี่ เนี่ย มันจะมีความความเพี้ยนเยอะ แต่ถ้าเกิดแพงๆก็จะโอเคหน่อย ส่วนระยะซูม เฮ้ย อันนี้โอเคนะ คือผมมองว่า Indoor อ่ะ ตัวนี้เก่งมากนะครับ คาเฟ่ เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี ไปได้ แต่ถ้าเกิดจะไป outdoor หรือต้องการภาพที่ จะเอาไปทำงานใหญ่ๆเนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ โอเคเนาะ กล้องทั้งสามตัวเนี่ย ผมว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไมโครโฟนนะครับ ที่จะมีรูตรงนี้มันจะไม่เห็นเนาะ แต่ว่าผมว่าคุณภาพเสียงก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงให้ฟังนะ อันนี้เป็นแอปพื้นฐานนะครับของ Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นะครับ แอปอัดเสียงปกตินะครับ ผมจะลองอัดเสียงนะ ที่ใช้พูดขณะนี้นะครับ แล้วมาฟังกันว่าตอนนี้มันจะมีเสียงของ แมลงนิดหน่อยนะครับ จะได้ยินกันไหม เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ
นี้เป็นแอปพื้นฐานนะครับของ Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นะครับ แอปอัดเสียงปกตินะครับ ผมจะลองอัดเสียงนะ ที่ใช้พูดขณะนี้นะครับ แล้วเรามาฟังกันว่า ตอนนี้มันจะมีเสียงของ แมลงนิดหน่อยนะครับ จะได้ยินกันไหม เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ
ถามว่าคุณภาพเสียงดีไหม ผมตอบงี้นะ ไม่ได้ดี คือตอนนี้ผมเปิด สปีกเกอร์เมื่อกี้นะครับ ยังได้ยินเสียงของพวกแมลงเสียงแทรกๆอยู่พอสมควรเลยนะ ซึ่ง เอส ยี่สิบสาม ปกติไม่เป็นนะครับ ใช้งานได้ไหมใช้งานได้ แต่ไม่เป๊ะนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในที่ที่มีการสัญจรรถเยอะๆ หรือว่ามีเสียงคนเยอะๆ ก็อาจจะต้องระวังสำหรับการใช้รุ่นนี้นะ อ่ะ โดยรวมบทสรุปนะครับ เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี น่าใช้ไหม น้ำหนักโอเคไหม ใช้งานได้ไหมนะครับ อย่างแรกนะ ตอนนี้ ยี่สิบ นาทีละ อย่างแรกนะครับ บัดเจ็ตงบประมาณคุณเท่าไหร่ ถ้าคุณบอกว่างบประมาณคุณไม่เกิน สามหมื่น คุณต้องการตัวหนึ่งที่ เอ้ย คุณภาพดีเลยนะครับ แล้วก็ จะถือ สองสาม ปีนะ ผมว่าตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ เอาลืมบอกอย่างหนึ่ง ไอ้เจ้า ซี พี ยู ตัวเนี้ยนะ มันจะมีนิสัยเหมือน Snapdragon ตัว แปด เจน หนึ่ง นะ ก็คือ เมื่อคุณใช้จนถึงจุดที่มันเริ่มเหนื่อย มันเริ่มปล่อยพลังเยอะ มันจะช้าลง เวลาคุณ Copy ข้อความวาง Copy ข้อความวางเนี่ย ผมบางทีผมผม Copy ข้อความจาก ข้อความข้อความแชทหรือว่าไปไปใส่ในตัวบันทึกอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะช้ามันก็จะหน่วงนะครับ อันนี้เป็นอาการที่ผมเจอทุกวันเลยนะสองต่อมาเรื่องของเกมนะเกม Asphalt ไนน์ ใช้ได้นะครับ Angry Birds ใช้ได้ทั้งสองเกมใช้ได้เลย แต่ว่ามันจะมีเรื่องของความไม่ลื่นความไม่ smooth อยู่ให้เห็นเป็นเป็นนิดเลยนะครับ คือมันไม่ได้ลื่นหัวแตกเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้งานตรงนี้ผมมองว่ายังไม่ปลื้มเท่าไหร่ก็ถามว่าเฮ้ยงบนี้ไม่ปลื้มเหรอ ต้องไป ยี่สิบสามไหมผมว่าต้องไป ยี่สิบสาม นะครับ หรือว่าจะรอ ยี่สิบสาม plus ราคาลงก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณนะสองเรื่องกล้องนะครับสามตัวนี้ใช้งานได้ไหมกล้องผมว่าโอเค ใช้งานได้อยู่ดีกว่า เอ ห้าสี่ ไหมผมว่าดีกว่านิดนึง ไม่ดีกว่ารู้สึกว่าว้าวเพราะ เอ ห้าสี่ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ไอ้เจ้านี่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ต่าง เจ็ดพัน กล้องต่างกันเยอะไหม ผมมองว่าถ้าคุณจะอัปเกรดกล้องจาก เอ ห้าสี่ มันเป็นตัวเนี้ย มันไม่น่าอัพ มันต่างกันไม่เยอะนะครับ ก็กล้องเนี่ยผมถือว่ายังเป็นรอง เอส ยี่สิบสาม อยู่เยอะพอสมควรนะครับสามไมโครโฟนก็ยังตัดเสียงได้ไม่ดีสี่น้ำหนักนะครับ ก็ยังรู้สึกว่าหนักเกินไป โดยรวมนะอ่ะอีกอันนึงความร้อน ความร้อนกับแบตเตอรี่ ความร้อนก็ทำได้ดี ความร้อนทำได้ดีมาก อันนี้ปลื้มมาก แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ผมมองว่าต้องปรับปรุง เพราะว่าณวันนี้ผมมองว่า สิบแปด ชั่วโมงคือสิ่งที่เป็นควรจะเป็นขั้นต่ำ แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม รุ่นพี่เขาเนี่ยทำไว้ดีเหลือเกิน ทำไว้ทะลุวัน อย่างน้อยก็มีหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่ๆ แต่ว่ารุ่นเนี้ย นี่ขนาดไม่ใช่อะไรนะ สิบสี่ ชั่วโมง ร้อยถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานช่องเรา ผมมองว่าก็ก็ยังต่ำไปหน่อยนะครับ ก็ให้ความเห็นประมาณนี้ โดยรวมผมให้คะแนนเท่าไหร่ดี ผมให้แค่เจ็ดเต็มสิบนะ คือเราคาดหวังมาเยอะ เรารู้สึกว่า เอส ยี่สิบสาม ทำได้ดี ในเมื่อถ้าเกิดคุณจะย่อไซส์ย่อราคาลงมา มันก็ควรจะดีในสเกลของมัน ไม่ใช่ว่า เอ้ย ซี พี ยู ราคาถูกลง แล้ว ซี พี ยู จะต้องหน่วงลงเมื่อทำงานหนัก ซึ่งรุ่นพี่ยังไม่เป็นไง มันก็ควรจะไม่เป็นด้วยไหม อันนี้คือสิ่งที่เราอยากตั้งถามเข้าไปกับ Samsung ว่า เฮ้ย มันพลาดอะไรหรือเปล่า นะครับ ก็คอมเมนต์เราอยู่ประมาณนี้ละกัน ขอบคุณที่รับชมมากๆ ใครมีคอมเมนต์อะไร อยากสอบถามอะไรกับรุ่นนี้ก็สามารถถามเราได้เลย สวัสดีครับ